ที่ประเทศจีนนะเมื่อ สิบกว่าปีก่อน มีครอบครัวหนึ่งนะ พ่อแม่ แล้วก็ลูกนะ ลูกนี่เป็นผู้ชายมีสองคน ครอบครัวนี้ก็ ทำงานหนักมากนะ ขยันขันแข็ง แล้วก็มีความหวังกับ ลูกชายมากโดยเฉพาะลูกชายคนโต เพราะลูกชายคนโตเป็นคนที่เรียบร้อยสุภาพแล้วก็เรียนเก่ง พ่อแม่ก็ฝากฝัง หวัง ชีวิตเนี่ย ว่าจะดีขึ้นนะเมื่อลูกชายได้ เรียนจบแล้วก็ทำมาหากิน ก็เรียกว่าทุ่มเทเพื่อ ลูกชายมากโดยเฉพาะลูกชายคนโต จนกระทั่ง ลูกชายเนี่ย เรียนถึงมัธยมปลายนะเตรียมเข้ามหาวิทยาลัยแล้ว ครอบครัวนี้ก็ หวังให้ลูกชายได้เรียน มหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียง และลูกชายก็ขยันขันแข็งทุ่มเทมากกับการเตรียมสอบ แต่ละวันหนึ่งเนี่ย เกิดอุบัติเหตุนะถังแก๊ส ที่บ้านนี่มันรั่วแล้วก็ระเบิด บอกว่าลูกชายคนโตเนี่ยอยู่ในครัว ก็เสียชีวิต ตอนที่เกิดเหตุนั้นเนี่ยแม่เนี่ย ก็อยู่ใกล้ๆนะแต่ว่าไม่เป็นอันตรายแต่ตกใจมาก พอรู้ว่าลูกเนี่ย ประสบ อุบัติเหตุก็ พยายาม ไปดึงตัวลูกออกมา จากห้องครัว แต่ว่าตัวเองก็เกิดหกล้ม หัวก็กระแทกกับ กำแพง สมองนี้ก็ได้รับการกระทบกระเทือน กลายเป็นอัมพาตไปเลย อัมพาตนี่ก็ยังดีนะก็ไม่ถึงกับนอนติดเตียงแต่ก็ต้องนั่งรถเข็น แล้วก็ความจำนี่ก็เลอะเลือนไป โหจากครอบครัวซึ่ง เหมือนจะมีอนาคตนะ จู่ๆเพียงแค่ วันเดียวเท่านั้นแหละเหตุการณ์ก็แปรเปลี่ยนไป ลูกชายคนโตก็ตายเมียก็เป็นอัมพาต แต่เมียเนี่ย หลังจากที่ ได้รับการเยียวยารักษา นะจน ดีขึ้น ทำกายภาพบำบัด ก็สามารถจะใช้ชีวิตตามเกือบ เกือบปกติได้ยกเว้นว่าเดินไม่ได้ ต้องนั่งรถเข็น แล้วแกก็เฝ้าถามหาลูกชาย ทำไมไม่เห็นลูกชายเลย แกไม่รู้ว่าลูกชายตายแล้วเพราะตอนนั้นเนี่ย สมองเนี่ยเกิดกระทบกระเทือนมากจนลืมเหตุการณ์นั้นไป ฝ่ายสามีเนี่ยชื่อ เสี่ยนะ แกก็ไม่กล้าบอกความจริงนะ ว่าลูกชายตายแล้ว ก็บอกว่าเนี่ยลูกชายไป เรียนหนังสือต่างจังหวัด ภรรยาเนี่ยซึ่งชื่อเหลียงเนี่ยก็เชื่อนะ แต่ก็เฝ้าถามถึงลูกชายอยู่เรื่อย สามีก็ ไม่ยอมบอกความจริงก็แต่งเรื่องไปเรื่อยๆนะว่า กำลังเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยนะไม่ว่างนะเรียนหนัก ไม่มีเวลาที่จะกลับบ้านเลย ผ่านไป สี่ห้า ปี ก็แต่งเรื่องว่าลูกชายตอนนี้กำลังทำงานนะ งานหนักมากนะ เวลาผ่านไปสิบเอ็ดปีนะ ผู้เป็นแม่เนี่ยก็เฝ้าแต่ถามลูกชายว่าไม่เห็นหน้าลูกชายเลยสิบเอ็ดปีแล้ว เกิดความสงสัยนะว่า ไปเรียนหนังสือยังไงนะไม่กลับมาเยี่ยมบ้านแล้วก็ ทำมาหากินยังไง ไม่เคยกลับมาเยี่ยมบ้านเลย ฝ่ายสามีนี่ก็ สุดท้าย รู้ว่าเนี่ย คงจะโกหกไม่สำเร็จแล้ว ก็จำเป็นต้องบอกความจริง เพราะว่ามันผ่านมาตั้งสิบเอ็ดปีแล้วเนี่ย ไม่เคยเห็นหน้าลูกชายเลย แต่ก็ มีคืนหนึ่งนะ ก่อนที่ สามีจะบอกความจริงให้กับภรรยานะว่า ลูกชายคนโตตายแล้ว สองคนเนี่ยบังเอิญได้ดูโทรทัศน์ มีรายการข่าวแล้วก็มีการสัมภาษณ์ ตำรวจคนหนึ่ง เพราะว่าตำรวจคนนั้นหน้าตาเหมือนลูกชายมากเลย เสี่ยเนี่ยซึ่งเป็น สามีเนี่ย ยังเชื่อเลยนะว่าเหมือนกับลูกชายเลย ก็บอกไปให้บอกภรรยารู้ว่านั่นไงลูกชายเราลูกชายเรา แต่ว่าภาพที่เห็นเนี่ยมันก็ มีแค่ไม่กี่วินาทีนะ แล้วก็ หายไป ตัวสามีก็เลยคิดว่าเนี่ยสงสัยจะเป็นลูกชายแล้วหรือเปล่าเนี่ย ก็พยายามสืบหาติดตามนะ ไปสอบถาม สถานีโทรทัศน์นะ ว่าพอจะรู้จัก ตำรวจคนนั้นไหม ใช้เวลานานนะ สุดท้ายก็ เจอตัว และสถานีโทรทัศน์เนี่ย นะก็เลยไปแจ้งให้ตำรวจคนนั้นทราบ ว่าเนี่ย คุณน่ะเหมือนกับลูกชายของ ครอบครัวหนึ่งเลย ซึ่งอยู่บนทนชานสีนะไกลมาก แล้วก็เล่า เรื่องราวให้ฟัง ของครอบครัวเนี่ย ตำรวจคนนั้นบอก ยินดีเลยนะ ยินดีรับ บทบาทเป็นลูกชาย เพื่อความสุขความสบายใจของครอบครัวนี้ เพราะหน้าที่ของเราเป็นตำรวจเนี่ยเราก็ต้อง นะนอกจาก รักษาสวัสดิภาพของผู้คนแล้วก็ต้องช่วยเหลือบริการผู้คนให้เขามีความสุขด้วย ในเมื่อครอบครัวนี้เขา ต้องการลูกชาย ผมก็ยินดีนะ รับบทเป็นลูกชาย สถานีโทรทัศน์เลยจัดให้มีการพบปะกันระหว่าง ตำรวจคนนี้ชื่อเจียง นะกับครอบครัวเนี่ย แล้วก็มี การเรียกว่า ถ่ายทอดทางโทรทัศน์เลยนะ ว่าพ่อแม่ลูกได้มาพบกันโอ้ยคนก็ชื่นชมมาก เสี่ยเนี่ยเห็นหน้าตำรวจคนเนี้ย ก็เชื่อจริงๆนะว่า เป็นลูกชายเรา ส่วนภรรยานี่ก็เชื่อเหมือนกันนะว่าโอ้ลูกชายเรา ได้เจอกันแล้วสิบเอ็ดปี แต่มันไม่ได้จบแค่นั้นนะเพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ย เจียงเนี่ยซึ่งเป็นตำรวจแกก็ ไม่เพียงแต่สวมบทบาทนี้นะแต่ว่า แกเอาจริงเอาจังนะ กับความสัมพันธ์ใหม่ที่เกิดขึ้น ไม่เพียงแค่ยอมพาตัวมาปรากฏทางรายการโทรทัศน์ แล้วก็ พบปะครอบครัวนี้ แต่หลังจากนั้นเนี่ย ก็ยังติดตามส่งข่าวติดตามข่าวคราว ติดต่อสอบถามทุกสุขของครอบครัวนี้ ถึงวันตรุษจีนก็ ส่งของขวัญไปให้ ตอนหลังเนี่ยเสี่ยเนี่ย เกิดป่วย เจียงซึ่งเป็นลูกชายเนี่ย รับบทลูกชายก็ไปเยี่ยม ที่โรงพยาบาลเดินทางไกลเลยนะ แถมมอบเงินให้ด้วยเป็นค่ารักษาพยาบาลบอกขอมอบให้พ่อ โอ้ยเสี่ยนี่แกซาบซึ้งมากเลยนะ แล้วตอนหลังเนี่ยก็เลยรับ เอาเจียงเนี่ยมาเป็นลูกชายจริงๆส่วนเหลียงซึ่งเป็นภรรยานี่เชื่ออยู่แล้วนะ ในครอบครัวเนี่ยซึ่งเคยเหงาหงอยเนี่ยกลับมีชีวิตชีวาขึ้นมาเลยนะเพราะมีลูกชาย ตอนหลังเนี่ย เจียงเนี่ยตำรวจเนี่ยก็ไปเยี่ยมครอบครัวนี้ถึงบ้านเกิดเมืองนอน ชานศรี แล้วก็ไปหลายครั้ง เรียกว่า รับบทนะ เป็นลูกชายเนี่ย แต่ไม่ใช่รับบทจริงๆนะแต่ว่า รู้สึกเลยนะว่า เป็นลูกเป็นพ่อกัน ตอนหลังก็ มีคนรู้ข่าวนะก็เอาไป ไปบอกเล่านะทางสื่อ เรื่องราวของเจียงกับเซี่ยนี่ก็เลย นะเป็นที่ รู้จักกันนะแล้วคนก็ ชื่นชมมากนะ ว่า เจียงเนี่ยนะเป็นตำรวจที่ดีมากเลย นะรับสมอ้างเป็นลูกชาย ให้กับครอบครัวที่เขามีความทุกข์มาก แต่เจียงนี่เขาบอกว่าเนี่ย มันไม่ใช่เป็นแค่หน้าที่นะมันเป็นความรู้สึกที่ เขา มีความสุขด้วยนะ บอกว่าผมเนี่ยมีความสุขมากเลยนะที่เป็นลูกชายของครอบครัวนี้ ทีแรกเนี่ยคิดว่าทำตามหน้าที่นะ หน้าที่ต้องบริการเอื้อเฟื้อ คนที่ตกทุกข์ได้ยากหรือคนที่ประสบความทุกข์ แต่ตอนหลังเนี่ยพบว่าตัวเองก็ได้รับความสุขด้วย อันนี้ก็เรียกว่าผู้ให้ความสุขนะย่อมได้รับความสุข ทีแรกอยากจะช่วยครอบครัวนี้แต่ตอนหลัง ก็กลายเป็นว่าครอบครัวนี้ก็ช่วยตัวเองเนี่ยมีความสุขด้วยเหมือนกัน จริงเจียงก็ไม่ใช่ลูกกำพร้านะแต่เขาก็มีความสุขนะที่ มีพ่อมีแม่คนใหม่ แล้วก็มีความรักความผูกพันมีความเมตตาเอื้อเฟื้อกัน ให้ความเมตตาที่เรามีกับคนกับใครก็ตามนี่สุดท้ายมันก็ส่งผล ให้เรามีความสุข เป็นเรื่องราวที่น่าประทับใจมาก เอาเราเตรียมรับพร ชิตังปฏิตังตุมหังคอยตะผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วอิปะเมวะสมิชตุจงสำเร็จโดยฉับพลัน สัพเพปุเรนตุสังกัปปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่จันโทปนารโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ มณีโชติรโสยธา สว่างไสวควรยินดีสัพพิติโยวิวัชชันตุความอันตรายทั้งปวงจงบำราศไป สัพพโรโควินัสสตุโรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัต อันตรายอย่ามีแก่ท่านสุขีทีคายุโกภวะท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมวาทันติอายุวันโนสุขังพลัง ตามสี่ประการคืออายุวันนาสุขภละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ ปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภาวะตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ขันตุสัพพเทวตาขอราเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าสัพพธัมมานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม พระสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ ทาโสทิภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ